โห โอ้ my god กำลังเปิดกล่องสุ่ม กล่องสุ่ม 70,000 บาท กองอยู่แบตหมดลืมเสียบตูด ลืมเสียบตูดแต่แบตหมดโอเคนะ เดี๋ยว ฟังเพลงไหนดี เอาเพลงไทยบ้านเราบ้างไหม เนาะ ฟังเพลงอะไร <laughs> มา แบตมันหมดลืมเสียบตูดเพื่อนๆ กล่องสุ่มกำลังเปิดขากล่องสุดท้ายนะเปิดขากล่องสุดท้ายนะ กล่องสุดท้ายคือ คอมพิวเตอร์หูไหวนะคะหูไหวคอมพิวเตอร์กล่องสุดท้าย เดี๋ยวโอ้ยหนักมือ กองอยู่บนโต๊ะเนี่ยเพื่อนๆดูเลยนะ กองอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะ นะ โมโตโรล่า สวิตอาร์มี่นะคะนาฬิกาหูฟังโซนี่กระเป๋าหลุยส์วัตตังกระเป๋าใส่แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็กระเป๋าใส่แปรงสีฟันยาสีฟันกุชชี่ของผู้ชายกับของผู้หญิงนะคะแล้วก็ ตุ้มหูเพชร แต่อันนี้พี่คิมไม่รู้ราคาร้านเพชรนะคะต้องไปถามนะคะของฝรั่งเศสนะคะของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็ต้องไปถามร้านเพชรนะคะ2 เม็ดนะคะตุ้มหูนะคะของฝรั่งเศสนะคะ เอามาอย่างเงี้ย ใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้ก็มือถือโมโตโรล่า นะ นี่มันของจริงนะคะมันไม่ได้อิงนิยายเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆของจริงไม่ได้อิงนิยายเลยนะเนี่ยแบบโอ้โห นะ สุดเกินคุ้มเลยค่ะคุ้มเกินกับคุ้ม นะคะ คุ้มเกินกับคุ้มเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย คุ้มเกินกับคุ้มเลย อ้อร้อน ร้อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยไหลเข้าตาสีทาตาเยิ้มเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอกินน้ำก่อน Oh my god ฟังเพลงเพลินๆ เอาขอฟังหน่อย ร้อน เหงื่อแตกเลย อ๋อ เหงื่อไหลเข้าตานะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว Oh my god ร้อนสุดๆ นี่คือการเสี่ยงโชคนะเพื่อนๆการเสี่ยงโชค นะคะ ร้อน แดดบดแล้วแดดบดแล้ว การเปิดกล่องสุ่มมา กล่องสุ่ม 70,000 บาทของกองอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะที่ไปรับมาจากไปรษณีย์นะคะกล่องสุ่มยุโรปนะคะของยุโรป โชคดีเราก็ได้ของเกิน 70,000 บาท นะคะ ถ้าโชคไม่ดีเราก็ขาดทุน <laughs> เดี๋ยวพี่คิมจะตอบแทนนะคะรายการเปิดกล่องสุ่มแข่งกับยูทูบเบอร์ที่บ้านเรานะคะ แล้วก็กำลังฮิตใช่ไหมคะบ้านเราฮิตเปิดกล่องสุ่ม อ๋อร้อน เหงื่อแตกเลยค่ะ exciting ร้อนร้อนร้อน อ๋อ เหงื่อไหลเข้าตาเลยค่ะเหงื่อไหลเหงื่อมันเค็มนะคะกล่องสุ่มเนี่ยพี่คิมไปรับจากไปรษณีย์ช่วงบ่ายไลฟ์สดให้น้องๆดูใช่ไหมคะเห็นไหมคะที่ไปรับที่ไปรษณีย์นะคะ 70,000 บาทนะคะหุ้นกันกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราจะเปิดกล่องสุ่ม เราไลฟ์สอนนักเรียนบ่อยๆนักเรียนอาจจะเบื่อนักเรียนอาจจะเบื่อดูนะคะเบื่อดูรายการสอนบ่อยๆนะคะสอนเกี่ยวกับออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะตอนนี้เปิดรายการเปิดกล่องสุ่ม <laughs> นะคะ อันนี้คอมพิวเตอร์อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะเป็นอันสุดท้ายนะคะเครื่องสุดท้ายที่ได้เปิดออกมานะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ของ ฮูไว ฮาวไว หัวไหวหัวไหว HUAWEI นะ นะฮูไวหัวไหวหัวไหวนะคะ ว้าว โอ้โห ไม่เอี่ยมเลยเพื่อนๆฮะ ไม่เอี่ยมเลย ใบกิ๊กเลยอ่ะกิ๊กกิ๊กแก๊กแก๊กเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม โอ้เขาไม่แหกตาเลยเนาะกล่องสุ่มยุโรปแน่นอนเนาะ โอ้คอมพิวเตอร์ ตัวนี้รุ่นนี้ ว้า โอ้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  exciting exciting <laughs> อู้ oh my god Jesus Christ กล่องสุ่มยุโรปดีนะคะเขาไม่มีแหกตาเราเลยนะคะเขาไม่มีแหกตาเราเลยเห็นไหม นะ70,000 บาทนะคะเขาให้มารู้สึกว่ามันเกินคุ้มแล้วนะเกินคุ้ม 70,000 บาทแล้วนะเพื่อนๆนะ 70,000 บาทเกินคุ้มเลยนะคะ จะหล่น แค่ Swiss Army ตัวนี้ก็ 30,000 บาทแล้วนะคะ แค่ตัวนาฬิกา Swiss Army ตัวนี้ก็ 30,000 กว่าบาทแล้ว ถ้าเป็นเงินสแกนดิเนเวียนก็ประมาณ 7,000 กว่าโคนนะคะ 7-8,000 โคนนะคะ ก็7คูณ4เข้าไปนะ7 4 28 7 4 8 3 2นะ ก็8 4 8 3 2ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะ โอ้ ใหม่เอี่ยมเลยเพื่อนๆรุ่นนี้ก็ ถ้ารุ่นนี้ก็คง รุ่นนี้นะคะ เขาไหวนะคะ ปี20 2020 บางเฉียบเลยค่ะบางเบาค่ะ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งกิโล ไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะหน้าจอก็ หน้าจอ16นะคะ หน้าจอ16โอ้ เปิดหน้าจอให้เพื่อนๆดู โอ้ เห็นไหมคะ หน้าจอ16บอบบางมากเลย บอบบางค่ะไม่ถึงน้ำหนักไม่ถึงครึ่งกิโลค่ะรุ่นนี้รู้สึกจะ ผลิตในปี20 2020นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้กี่กิกะไบต์6 กิกะไบต์ค่ะเพื่อนๆ6 กิกะไบต์นะคะ6 กิกะไบต์นะคะ2020โอ้โห สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ใหม่เอี่ยมกิ๊กเลย กิ๊กถอดด้ามเลย แม้แต่กล่องก็ยังไม่ได้แกะนะคะคุ้มนะคะเพื่อนๆโอ้ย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 คุ้มเกินกับคุ้มเลยค่ะเพื่อนๆคุ้มเกินกับคุ้มเลยนะคะ กล่องใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยนะคะสิ่งที่ได้คุ้มมากนะคะสิ่งที่ได้คุ้มแล้วก็คุ้มมากที่สุดนะคะการลงทุน 70,000 บาทมันได้เกินนะคะมันได้เกินราคามูลค่า 70,000 บาทนะคะ นาฬิกา Swiss Army ตัวนี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะคะ3 7 4 7 4 4 8 3 2 8 4 3 2ก็ 30,000 กว่าบาทตัวนี้นะคะแล้วนะ อันนี้ Motorola รุ่นนี้นะคะ2021นะคะ G20 G20 นะคะรุ่นนี้นะคะก็ประมาณ 6,000 โคน64 64 28 28,000นะคะใหม่เอี่ยมเลยค่ะ กิ๊กถอดด้ามเลยนะคะ กิ๊กถอดด้ามเลยนะใหม่เอี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆกิ๊กเปิดกล่องเลยค่ะ เปิดกล่องถอดด้ามเลยนะคะใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ก็ 6 4 6 3 6 4 24ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท 18,000 ถึง 20,000 กว่าบาทตัวนี้นะ โอ้โห G20 นะคะ ไปค้นดูได้นะคะ G20 G20 นะคะ ไฟ5 step ไฟเกี่ยวกับ คาเมรานะคะ แล้วก็หุ้มปลอกมาให้ด้วยนะคะ หุ้มปลอกมาให้เสร็จเลย ก็หุ้มปลอกมาให้เสร็จเลยเห็นไหม หุ้มปลอกพลาสติกมาให้เสร็จเลย กันกระแทกกันแตกกันสะเทือน นะก็หุ้มปลอกมาให้เสร็จเลยเห็นไหมเพื่อนๆนะ สวยมากเลยค่ะ สีฟ้าฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆแบบสีฟ้าแหละออกน้ำทะเลหุ้มปลอกมาสวยมากเลยค่ะ G20 ได้ตัวนี้ก็คุ้มนะคะ ไม่จำเป็นว่าหวังฝัน Apple แล้วตอนนี้ ได้ตัวนี้ก็คุ้มนะคะ ก็ตกแล้วประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ ก็ 7,000 โคน สวัสดีค่ะน้องสร ยา สวัสดีค่ะน้องสรยา สวัสดีค่ะนะคะ ได้ตัวนี้ก็คุ้มนะคะ Motorola รุ่นนี้นะคะ พี่คิมก็คิดว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าไม่ได้ Apple iPad Apple Mac 13 นะคะ ตัวนี้นะคะ G20 ใหม่เอี่ยมกิ๊กเลย <laughs> การเปิดกล่องสุ่มในยุโรปเขาก็ให้ดีนะคะ ให้ดีนะคะ ให้ดีนะคะ ก็ได้มือถือตัวนี้นะคะ ก็ประมาณ เป็นเงินโคนของสแกนดิเนเวียนก็6,000 กว่าก็ประมาณ 6 38 4 4 ก็18,000นะคะ18,000เกือบ20,000ตัวนี้นะคะ Motorola ใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยนะคะ Swiss Army ตัวนี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะคะ Swiss Army กล่องสวยมากเลยเพื่อนๆนะ Swiss Army 30,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ ของผู้ชายโอ้โหใหม่กิ๊กเลย นะคะใหม่ถอดด้ามเลยนะคะ รู้สึกว่า กล่องสุ่ม <laughs> พี่คิมอยากได้ iPhone อยากได้ iPhone นะคะเขาบอกว่าลองซื้อกล่องสุ่มนะคะ ลองสั่งซื้อกล่องสุ่มสุ่มกล่องของยุโรปเนี่ย ประมาณ 70,000 บาทนะคะ อาจจะได้ iPhone Apple <laughs> อาจจะได้ iPhone Apple Mac 13 อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์พวกของ Apple Mac Air นะคะ Mac 13 อะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็ดีใจนะเพื่อนๆก็ดีใจนะคะ ได้หัวไหวก็ดีนะคะหัวไหวได้หัวไหวก็ดีนะคะ บอบบางนะคะ รุ่นนี้บอบบางนะคะ ครึ่งกิโลเองนะคะ ผลิตปี 2020 นะคะ 2020 นะคะ6 กิกะไบต์ค่ะ6 กิกะไบต์ 6 GB นะคะ 6 GB ก็แรงอยู่นะคะ มันแบบมันก็พกพาใส่กระเป๋าสะพายเป้ไปตรงไหนมันก็โอเคเนาะบางเบาดีนะคะ ใหม่เอี่ยมเลย ใหม่ถอดด้ามเลย ดูกล่องก็สินะ มีแคตตาล็อกมีเมนูมีทุกอย่างให้มาพร้อมเลย การันตีมาเสร็จ นะ เนี่ย โอ้โหแค่นี้ก็เกินคุ้มเลยเพื่อนๆคุ้มเกินกว่าคุ้มเลยค่ะนะคะ คุ้มเกินกว่าคุ้มเลยอ่ะแบบนี้ใช่ไหมคะ นะแล้วก็เพชรเดี๋ยวพี่คิมจะไปถามร้านเพชรก็ดูว่าตุ้มหูเพชรนี่มันราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะของฝรั่งเศสนะคะไอ้ที่เข้าใจก็คือกระเป๋าใส่แปรงสีฟันของผู้ชายกุชชี่นะคะของกุชชี่แล้วกระเป๋าใส่แปรงสีฟันของผู้หญิงนะคะหลุยต้องแตงนะ โอเคแล้วก็หูฟังนะคะหูฟังโซนี่ตัวนี้ก็ประมาณ 3-4 พันบาทนะคะตัวนี้ก็มีเพลงมีอะไรมีวิทยุเสร็จแล้วก็มีขาตั้ง ได้ขาตั้งตัวนี้ด้วย ขาตั้งกล้องตั้งใส่รถ นะตัวนี้ด้วยได้ตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็ได้ earphone นะคะ earphone ของ Apple นะคะ earphone ของ Apple นะคะ earphone ตัวนี้ด้วยนะคะไอ้ที่ได้ที่ภูมิใจที่สุดก็คือหนึ่งเราได้คอมพิวเตอร์นะคะได้คอมพิวเตอร์ของมูไหวก็โอเคนะคะแล้วก็ได้ Swiss Army นาฬิกาของผู้ชายตัวนี้สวยมากเลยค่ะ ใหม่กิ๊กเลยนะคะแล้วก็ได้ Motorola รุ่นนี้นะ G20 นี่ G20 นะคุ้มเกินกว่าคุ้มเลยเพื่อนๆนะมันก็ใหม่กิ๊กเลยอ่ะ ของเขาใหม่กิ๊กเลยอ่ะนะมันไม่ใช่ว่าของกะโหลกะโหลเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเอาพี่คิมบอกว่า ส่องดูใน YouTube ให้ส่องอยู่ใน พี่คิมส่องดูใน ที่เขาประกาศขายใน พวกเกี่ยวกับ Amazon หรือว่าพวกเกี่ยวกับ ไลฟ์กับโชว์อะไรพวกนี้นะคะแต่ทางยุโรปนะคะเกี่ยวกับพวกนี้นะคะพวกเกี่ยวกับ Amazon แล้วก็พวกเกี่ยวกับช้อปปิ้งอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็สั่งมาหุ้นกันกับเพื่อนนะคะหุ้นกันกับเพื่อนฝรั่งด้วยกัน <laughs> ก็70,000 บาทนะคะเป็นเทียบเป็นเงินไทยก็70,000 บาทนะคะสั่งมาหุ้นกันกับเพื่อนๆนะคะตกราคามันก็70,000 บาทนะคะ ก็เป็นมูลค่า70,000 บาทนะคะกล่องสุ่มด้วยนะเนี่ยกล่องสุ่มจากยุโรปนะคะของยุโรปนะคะ เนี่ยเรามันก็ตาดีตาร้ายแต่มันแบบว่าโชคดีเราก็ได้ของใช่ไหมโชคดีเราก็ได้ของราคาเกินคุ้มกว่า70,000 บาทแค่คอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะก็ เทียบเป็นเงินของทางนี้ก็ประมาณ 6-7 พันเหรียญทางนี้คูณ4เข้าไป6 4 7 4 28 28,000นะคะตัวนี้นะคะ บอบบางมากนะ ผลิตปี20นะคะ 6 GB นะคะ 6 GB นะคะ บอบบางมากสีสวยมากเลยค่ะก็โอเคนะคะก็ 20,000 กว่านะคะนาฬิกา Swiss Army ตัวนี้โหก็คุ้มโคตรคุ้มเลยอ่ะอันนี้ก็ 30,000 กว่านะคะ 30,000 กว่ามีแคตตาล็อกมีการันตีมี reference การันตีมาด้วยนะคะตัวนี้นะมีการันตีมาด้วยนะคะ ก็ 30,000 กว่านี่ก็ 20,000 กว่าตกแล้วก็ 50,000 กว่า 50,000 กว่าแล้วอันนี้โทรศัพท์อันนี้นะคะโทรศัพท์ Motorola รุ่นนี้ Motorola นะคะรุ่นนี้ G20 นะคะผลิตปี 2021 นะคะตัวนี้ก็ตกแล้วประมาณ 6,000 เหรียญทั้งนี้ 6 4 24 ก็ประมาณ 20,000 กว่า 20,000 กว่า 30,000 กว่าก็ 50,000 กว่านาฬิกา 50,000 กว่า 50,000 กว่าแล้วก็มารวมคอมพิวเตอร์ตัวนี้ประมาณ 20,000 กว่าก็ 70,000 กว่า 70,000 กว่าได้กำไรตัวนี้นะคะได้กำไรคือตุ้มหูเพชรไม่รู้ต้องไปถามร้านเพชรราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแล้วก็ได้กำไรตัวนี้ หูฟังโซนี่ตัวนี้นะคะก็ได้กำไรตัวนี้เกิน 70,000 นะคะแล้วก็ ตัวนี้ iPhone นะคะของ iPhone ตัวนี้ขาตั้งนะคะ ก็ได้กำไรนะคะแล้วก็กระเป๋านะคะกุชชี่นะคะก็ได้กำไรนะคะตัวนี้ก็เป็นกำไรนะคะตัวนี้ก็เป็นกำไรนะคะหลุยส์วัตตองตัวนี้ใส่แปรงสีฟันยาสีฟัน นะของผู้หญิงนะคะอันนี้ของผู้ชายมันก็คุ้มนะคะเพื่อนๆอันนี้คือส่วนเล็กๆพวกนั้นคือกำไรนะคะต้นทุนที่พี่คิมกับเพื่อนๆหุ้นกันก็ได้มาแล้วนะคะก็คือตัวนี้ก็ประมาณ ถ้าเราไปขายแล้วเราไปขายเราก็ได้ 20,000 กว่าตัวนี้เราก็ได้ 20,000 กว่านะคะ 20,000 กว่าตัวนี้นะคะโอไหวรุ่นนี้นะคะแล้วนาฬิกา Swiss Army ตัวนี้ถ้าเราขายก็ได้ 30,000 กว่านะคะ 30,000 กว่าตกแล้วก็ 50,000 กว่า 50,000 กว่าตัวนี้ก็2ตัวนี้ก็ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 นะมันก็ได้ต้นทุนกลับคืนมาแล้วก็ 70,000 นะคะส่วนที่เหลือตัวนั้นเป็นกำไรทั้งหมด <laughs> เป็นกำไรนะคะส่วนเป็นกำไรนะคะพวกข้างหน้าตัวนี้แล้วเพชรตัวนี้ก็เป็นคือกำไรแล้วเราไม่รู้ว่ากำไรมันเท่าไหร่เราก็ต้องไปถามดูนะคะต้องไปถามดูว่ากำไรที่เราได้มานี้ เพชรนี้เราก็ไม่รู้ราคาพี่คิม ไม่เคยขายเพชรนะก็ไม่รู้ราคานะคะส่วนพวกนี้ก็คือกำไรและประมาณอาจจะกำไรประมาณ10,000 กว่ามั้งรวมๆเจ็ดจิ๊บจ้อยพวกนี้นะคะพวกกระเป๋ากุชชี่กระเป๋าหลุยส์วัตตองกระเป๋าใส่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ไอตัวนี้ Philips นะคะ Philips ไอตัว ที่โกนหนวดโกนขนหน้าแข้งก็ได้นะคะหัวปั่น3อันนี้ใครมีแฟนก็ไว้ให้แฟนใช้ได้นะคะก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท1,000 กว่าคน1,000 กว่าคนอันนี้คูณ4ก็ประมาณ 3-4,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาทนะคะ Philips รุ่นนี้นะคะ โอเคส่วนพวกนี้ก็คือกำไรนะคะพวกนี้คือกำไรนะคะส่วนหน้านี้คือกำไรอันนี้ก็คือต้นทุนที่เราลงทุนไปกล่องสุ่มตรงนี้ 70,000 บาท <laughs> โอเคนะคะมันก็คุ้มนะคะคุ้มเกินกว่าคุ้มนะคะเพื่อนๆคุ้มเกินกว่าคุ้มนะคะมันก็ได้กำไรนะคะไม่ขาดทุนเอาล่ะตกลงว่างวดนี้เราได้กำไรพี่คิมไม่ขาดทุนกับเพื่อนๆนะคะในการเปิดกล่องสุ่มยุโรป
Coke, yeah?
นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเราก็มาแข่งกับยูทูบเบอร์ที่เมืองไทยบ้านเราที่เขากำลังฮิตเปิดกล่องสุ่มกล่องสุ่มกล่องสุ่มนะคะ ถ้า พี่เข้ม ทำสอนนักเรียนนะคะสอนนักเรียนบ่อยๆนะคะหรือว่าประกาศขายบ้านและที่ดินบ่อยๆเพื่อนๆอาจจะเบื่อใช่ไหมคะวันนี้ก็มาทำการ exciting มาเปิดกล่องสุ่มยุโรปที่พี่คิมไปรับจากไปรษณีย์นะคะ โอเคนะทางยุโรปเขาก็ให้กำไรเหมือนกันนะกันนี้ก็คือต้นทุนแล้วคอมพิวเตอร์ Swiss Army Motorola นะเราก็ได้คุ้มเลยใช่ไหมส่วนตรงนี้พวกนี้ส่วนหน้านี้ก็คือกำไรแล้วค่ะ10,000 กว่าบาทนะก็ไม่ขาดทุนนะคะโอเคนะคะแค่นี้นะ <laughs> หิวข้าวแล้วโอเคไปแล้วนะไปก่อนไปแล้วโอเค เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังเพราะๆอีกเพลงหนึ่งอ่ะ นักร้องคนโปรดนักร้องคนโปรดพี่คิม โอ้ โอ้ นักร้องคนโปรดพี่คิมนะคะ วู้ Happy weekend เพื่อนๆอ้าวเปิดกล่องสุ่มเรียบร้อยนะคะก็วันนี้ก็ได้กำไร10,000 กว่าบาทเกือบ 20,000 โอเคนะลงทุนไป 70,000 <laughs> อันนี้ก็คือทุนนะคะส่วนหน้านี่คือทุนส่วนนั้นคือกำไรนะคะ เพื่อนเพื่อนคิมถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะถ่ายซูมวิดีโอมือถือกันใหญ่เลยก็หุ้นด้วยกันกับเพื่อนฝรั่งนะคะหุ้นกัน10 คนนะคะหุ้นกันกับเพื่อนฝรั่ง10 คนแล้วมาแล้วก็ให้พี่คิมทำยูทูบเบอร์ทำเปิดกล่องสุ่มในยุโรปนะคะเพื่อจะโชว์น้องๆที่ประเทศไทยนะคะเรามาแข่งกันเปิดกล่องสุ่มกับคนที่บ้านเมืองเรานะคะว่ากล่องสุ่มในยุโรป 70,000 บาทเนี่ยมันได้อะไรบ้างมันขาดทุนหรือกำไรนะคะโอเคเนาะ วู้ฮู้ ไปแล้วหิวข้าวแล้วเจอกันนะคะแล้วจะมีรายการเปิดกล่องสุ่มไปเรื่อยๆนะคะในภาคียุโรปนี้นะคะแล้วแต่เราจะได้กำไรหรือขาดทุนแต่วันนี้ไม่ขาดทุนวันนี้ได้กำไรแล้ว 10,000 กว่าบาทเกือบ 20,000 โอเคเนาะ คุ้ม <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยว ขยับ ขยับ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 หน้ามันแผลบเลยตอนนี้ร้อนจัดนะคะ Midnight Sun ร้อนมากนะคะ ร้อนนะคะไปแล้วนะคะ โอเคได้คุ้มเลยค่ะคุ้มเกินกว่าคุ้มเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ วู้เดี๋ยวเจอกันนะคะหิวข้าว กดกดกดก่อน <laughs> เจอกันค่ะขอบคุณนะคะ Thanks for watching ไลฟ์ ตรงนี้